มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้งานซ่อมมอเตอร์ไซค์ สาเหตุที่จะซ่อมนี่คือ น้ำมัน พอสตาร์ทเครื่องแล้วน้ำมันมันออกด้านข้าง ช่องฝาเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสายไฟ อีกด้านนี้น่าจะเป็นน้ำมันมั้งครับ ท่อน้ำมัน เข้าใจว่าอย่างนั้น อันนี้ก็ฝาถังเติมน้ำมัน คราวนี้เราจะมาดูข้างล่างทำไมมัน สาย น้ำมันเดี๋ยวมันพุ่งออกจาก ขอบด้านข้างของไอ้กล่องตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาถอดฝามันออกครับ มันก็ จริงๆมันหมุนได้นะครับ แต่ว่า บังเอิญว่ามือเดียว อันนี้ฝาเป็นฝารัด ตัวอีกถังน้ำมันตัวเนี้ย ตัวครอบน้ำมันเนี่ย ศัพท์ช่างก็ไม่รู้เรียกอะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้าใจว่าข้างล่างมัน น่าจะเป็น ท่อลงไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูยกดูก่อนครับ สายยางมันขาดครับ สายยางขาดใช้ไม่ได้เอาเดี๋ยวนะครับ อันนี้คือ สายยางนะครับ สายยางเป็นวงกลมเขาเรียกโอลิงเนี่ย มันขาดพอมันขาดเสร็จแล้วมันทำให้น้ำมัน เนี่ยมันรั่วออกมาด้านนอกของถัง พอรั่วเสร็จมันก็หยดลงไปข้างล่างกลายเป็นว่า ถังน้ำมันรั่วแต่ไม่ใช่รั่วที่ถังนะครับ มันรั่วที่ ไอตัวเจ้าตัวเนี้ยโอลิงเนี่ย มันขาดก็เลย หาวิธีซ่อม คราวนี้ ตำแหน่งของมันนะครับมันมีโอลิงด้านบนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็โอลิงด้านล่างอีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัว ตัวล่างจะอยู่ติดขอบ เลยแล้วก็เป็นฝาตัวนี้นั่งทับแทนอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำมันมันย้อนหรือว่ารั่วว่างั้นเถอะแต่ปัจจุบันนี้ปัญหามันคือโอลิงมันขาด ก็คือถ้าไปตัวอย่าง ไปที่ร้านมันก็ง่ายนะครับ อาจไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมี อะไรขายไหมจริงๆตามหลักมันต้องมีอะไรขายนะครับแบบเนี้ย เราจะลองแก้ปัญหาวิธีอื่นดู ต้อง เดี๋ยวลองก่อนครับ เจ้าตัวนี้คือเทปละลายนะครับ จริงๆ ตัวเนี้ยเทปละลายเนี่ยดึงให้มันยืดๆออกเสร็จแล้วเราจะมาพัน คู่กับไอ้ตัวเนี้ย พันวิ่งรอบเลยคือหนึ่งคือเพิ่มความหนาของลูกยางเพราะลูกยางใช้มานานมันผอมครับ มีส่วนหนึ่งที่มันผอมแล้วก็ออกได้สองมันขาด ถ้าของดีจริงๆมันคือไม่ขาดแล้วก็กลมๆ พอกลมเสร็จแล้ว ความนิ่มตรงนี้มันต้องยืดหยุ่นได้นิดๆเพราะว่าเพื่อจะบีบกันน้ำมันมันรั่ว แต่ปัจจุบันนี้มันรู้สึกว่ามันจะผอมไปหน่อย เดี๋ยวเรามาใช้เทปละลายพันเพิ่มความหนาของมัน แต่ว่าเทปละลายเนี่ย เวลาพันไปแล้วเนี่ยถ้าถูกน้ำมันมันจะละลายสมชื่อมันเลย เราต้องหาวิธี หาอะไรก็ได้มาพันรอบอีกทีหนึ่ง ไม่ให้เทปตัวเนี้ยพอละลายเสร็จไม่ใช่หายปั๊บไปเลย เอาลองดูครับหาวิธีทำดู อันนี้คือเราพันนะครับ พันเทปละลาย นี่ฮะ ตัวเก่ามันอยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็พันตัวเนี้ย วิ่งรอบเลยคือต้องการเพิ่มความหนาของ โอลิง แต่ว่าโอลิงที่นี่มันไม่กลมครับมันขาดแล้ว หมดแล้วครับคันหมดแล้ว คราวนี้พอ ผมกลัวถูกน้ำมันแล้วมันละลายเดี๋ยวเอาใหม่เอาเทปพันสายไฟช่วยสักนิดหนึ่ง ไอ้นี่คือเทปพันสายไฟนะครับอันเนี้ย ข้างล่างเป็นเทปละลาย ตัวบนนี่เป็นเทปพันสายไฟกะจะพันให้รอบ เพื่อเวลาใส่แล้ว เทปละลายถูกน้ำมันมันจะไม่ แตกละลายหายไปหมด เดี๋ยวพันให้เสร็จก่อนครับ หมดแล้วครับเส้นตรงแนวเลยคราวนี้ เดี๋ยวจะมาใส่ประกอบ ทำให้มันเป็นวงกลม ในตัวไอ้ถังน้ำมันนี่นะครับ วงกลมจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะลองใส่ก่อนนะครับ ดูมันจะใส่ได้ไหม อันนี้นะครับสายไฟเราไอ้สายโอลิงเราที่เราพันขึ้นมา พอดีมือเดียวครับ เสร็จแล้วก็ยัดเข้าร่องให้มัน เข้าที่เข้าทาง ตรงตำแหน่งที่มันขาดกันเนี่ย สายยางที่มันขาดนะครับ พยายามให้มันซ้อนๆกันนิดๆเพื่อไม่ให้น้ำมันมัน รั่ว พูดง่ายๆเถอะครับ อันนี้ก็คือดันที่เหลือ ลองประกอบครับว่าจะใช้งานได้ไหม มันจะใช้งานแทนโอลิงได้ปะ เพราะของเก่าน้ำมันรั่วจังเลย เอาลองดูครับ พอ ประกอบเข้าที่นะครับแล้วก็ขันทุกอย่าง ให้มันแน่น เสร็จแล้วก็ต่อตำแหน่งสายไฟกลับที่เดิม ที่เหลือ เทสครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าน้ำมันรั่วก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าน้ำมันไม่รั่วออกมานะครับ ตามตะเข็บขอบล่างเนี่ย ก็แสดงว่าใช้ได้ ลองสตาร์ทดูครับถ้า ไอตัวน้ำมันมันรั่วออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลย ครั้งก่อนเนี่ย ผมเอาแค่เทปละลายพันเฉยๆ คราวนี้มันอยู่ แต่อยู่ไม่ดีครับเนื่องจาก เปิดฝาดูแล้วน้ำมันมันละลาย ตอนนี้ วิธีที่สองคือผมเทปพันละลายพันเสร็จแล้วก็เทปพันไฟพันให้อีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้เทปละลายมันละลายหนีไปทางไหน ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางว่างั้นเถอะ ผลสรุป ผลสรุป มันก็ใช้ได้ครับไม่มีน้ำมันรั่วออกมาแล้วนี่คือวิธีหนึ่งนะครับที่ สายโอลิงมันขาดแล้วก็หาซื้อยาก ถ้าไปร้านเขาจริงๆก็กว่าจะไปเทียบรุ่นเทียบอะไรได้ก็บอกเขาก็คงมีขายฮะแต่ว่ามันจะนานไปหน่อย คราวนี้ผมก็เลยหาวิธีทางลัด ก็เอาเทปละลายมาพันเสร็จแล้วก็สายไฟพันอีกรอบหนึ่งคือการเทปละลายมันเสีย ผลสรุปออกมาก็คือโอเคครับนี่ น้ำมันไม่มีหยดแล้วครับ ของเก่าเนี่ย สตาร์ทชึ่งพอไฟระบบไฟมันทำงานปั๊บน้ำมันมันจะรั่ว แล้วไหลลงข้างล่างตลอดเลยเนื่องจากสายโอลิงมันขาด ผลปรากฏว่าโอเคเลยครับได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับงานนี้ รอดูผลงานครับก็มันจะไปได้สักแค่ไหน ปกติเขาก็ไม่ค่อยทำกันแล้วครับแบบนี้ส่วนมากก็เกิดจะมีแต่ซื้อกันใหม่ มองดู ไอตัวถังมันก็ออกดำๆน้ำมันมันก็พอๆกัน โอเคเลยครับจบครับเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องไปหาช่างซ่อมเองได้แล้วก็วิธีทำโอลิงนะครับให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ทั้งที่มันขาดไปแล้วจริงๆก็ต้องซื้อใหม่ด้วยซ้ำไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับขอบคุณครับที่รับชม